สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพัฒน์จันค่ะ ชื่อเล่นว่าน้องนินิวค่ะ อายุ เจ็ด ปี อยู่โรงเรียนอนุบาลกำแพงแสนค่ะ Hello, my name is ณัฐพัฒน์จันค่ะ Nickname is Niniw. I am seven years old. I am from อนุบาลกำแพงแสน School. 大家好，我叫นินิว我七岁，来自甘彭胜幼儿园。วันแม่ปีนี้ หนูขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมาก ๆ อยู่กับหนูไปนานๆ หนูรักแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย